ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับน้องตาโตชิษณุพงศ์เผยความรู้สึกพี่น้องครับผมหลังจากได้รับแชมป์หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทย พร้อมกับพี่น้องเอ๋ยมาฉลองความรู้สึกดีๆ ที่ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเพิ่นและผลงานเพลงแรกในชีวิตนั่นก็คือผลงานเพลงเอิ้นขวัญนางปังทั้งได้แชมป์ปังทั้งผลงานเพลงพี่น้องครับ เรื่องราวเป็นจังใดน้อปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ จิละเล่นจิละเล่าต้องขอเว้าเลยพี่น้องครับ ผมแล้วก็ขอปรบมือให้กับน้องตาโตนะฮะน้องตาโตต้องบอกว่าพี่น้องครับ ผมหนุ่มจิระเห็นน้องมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะเอาจริง ๆ มีหลายอย่างที่เกี่ยวเกี่ยวพันหรือก็เกี่ยวของหมายถึงว่าได้เห็นน้องเนาะพี่น้องเนาะคือน้องอ่ะไม่ใช่คนขอนแก่นบ่เป็นคนกระนวนดอก คือบ้านหนุ่มจิระอยู่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่ก็คือโรงเรียนศรีกระนวนอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเป็นอำเภอติดกันเลยพี่น้องครับผมแล้วก็อ่าฮู้ว่าน้องว่าเป็นคนกระนวนฮู้ว่าน้องว่าเป็นคนขอนแก่นน้องอยู่สกลประมาณนี้แหละก็ตามหาความฝันมาเรียนอยู่โรงเรียนศรีกระนวนพี่น้องครับมาอยู่วงโป่งล่างนั่นเองนะครับก็ได้ติดตามน้องมาเรื่อยๆเห็นน้องไปประกวดมองนั่นมองนี่คือบ่มีโอกาสได้เจอน้องจักเทื่อพี่น้องครับจริงๆแล้ว คือตอนนั้นหนุ่มจิระเนาะกะกับบ่ได้ไปงานลูกทุ่งสแควร์มันมีแมตช์หนึ่งพี่น้องครับผมที่หมอลำไอดอลทุกคนนี่มางานลูกทุ่งสแควร์แต่ว่าเป็นเป็นครั้งที่ข่อยล่า <laughs> เป็นดีเจที่ไม่ได้ไปงานลูกทุ่งสแควร์ครั้งเดียวครั้งแรกแต่แต่มีงานลูกทุ่งสแควร์มากเขาไม่ได้ไปเลยพี่น้องครับนี่คือครั้งเดียวแล้วก็ครั้งแรกแล้วก็ล่าแล้วก็เป็นช่วงที่น้องตาโตมากขึ้นเวทีคือกันอดเจออดเจอเลยพี่น้องครับผมเอานี่คือเกินเริ่มต้นเท่านั้นพี่น้องครับผมแต่ว่าอันดับแรกนะฮะต้องบอกว่านี่เลย ขอแสดงความยินดีก่อนนะฮะเมื่อกี้แสดงความยินดีไปแล้วรอบนึงน้องตาโตพี่น้องครับถือว่าเป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถและก็หน้าตาน่ารักพี่น้องครับหลายผู้หลายคนเอ็นดูเพิ่นเนาะและก็ความสามารถนี่ต้องบอกว่าโอ้สุดยอดอีหลีนะฮะสมแล้วก็ได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทยพี่น้องครับเอาหลายผู้หลายคนได้เห็นจากสื่ออื่นๆแล้วคนนั้นคนนี้ก็เว่าไปแล้วหนุ่มเจียระขอเว่าแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะรวมถึงผลงานเพลงซาแต่ว่ามีท่าเต้นอีกแล้วนะฮะข่อยมากมากพี่น้องครับเอิ้นขวัญนางเพิ่นว่าจังสันนะฮะเอาว่าไปทีละเรื่องทีละเล่าก่อนแล้วกันพี่น้องครับเริ่มต้นแบบนี้นะฮะน้องตาโตชิษณุพงศ์ชัยพรนะฮะถ้าเกิดเขาอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะภาษาไทยเมื่อไหร่ภาษาอังกฤษโง่มากภาษาอีสานแกะเว่าได้นิดน้อย <laughs> เว่าไปนะฮะนี่น้องตาโตชิษณุพงศ์ออกมาว่าจังสี่พี่น้องครับผมแชมป์หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทยกราบขอบคุณความรักความเมตตาของทุกๆคนครับผมคนนี้พร้อมที่จะพัฒนา ตนเองต่อไป แล้วก็ลงรูปพี่น้องครับผมเป็นมาลัยปีกนกได้แชมป์นะฮะ แล้วก็มีรองแชมป์เอออีกทั้งสามคนอยู่น้ำพร้อมกับเฮียหน่อยแล้วก็พี่ซี่นะครับผม หลังจากนั้นพี่น้องครับว่าโดนเลยนะฮะน้องตาโตก็ออกมาเป็นบรรยากาศของการแสดงความยินดีหลายผู้หลายคนไปแสดงความยินดีกับเพื่อนพี่น้องครับ แล้วเพื่อนก็เผยความรู้สึกออกมาบอกว่าจังสี่พี่น้องครับ อาจจะเอออาจไม่ใช่คนที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่เอาหัวใจเอาความฝันเป็นที่ตั้งในการทำอะไรต่างๆ หากไม่มีเบื้องหลัง หากไม่มีทุกคนที่คอยให้กำลังใจ ก็ไม่สามารถมีวันนี้ครับ วันนี้ตาโตทำได้แล้ว แชมป์หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทย พร้อมแล้วครับ ที่สิพัฒนาฝึกฝนต่อยอดความสามารถของตนเองให้เต็มที่และดีที่สุด ขอเพียงทุกคนคอยให้กำลังใจแบบนี้ รักแบบนี้ไปนานๆนะครับ ตาโตชิษณุพงศ์แซมหมอลำไอดอลคนที่สองเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผม และก็ แน่นอนพี่น้องครับเจ้าของรายการนะฮะเฮียหน่อยก็แสดงความยินดีไป บอกว่ายินดีกับตาโตเด้อแชมป์หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทยนะครับผม เอานั่นแหละพี่น้องครับผมบัตรที่นี่นะฮะหมอลำไอดอลนะฮะรายการเพิ่นก็ออกมาเผยเรื่องเล่าสักครับผมสำหรับน้องตาโตบอกว่าจังสี่ ขอแสดงความยินดีกับน้องตาโตชิษณุพงศ์เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีจากจังหวัดนครพนมเอา เราอยู่จังหวัดนครพนมพี่น้องครับผมก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าเราอยู่จังหวัดจังหวัดใดสกลนครติว่าผิดติบ่เป็นอย่างบ่แก้ไขพี่น้องครับ <laughs> บ่ตัดติบ่เอาตามนั้นเราอยู่นครพนมได้อพี่น้องเด้อจำข้อมูลผิดเล็กน้อยนะจ๊ะเออหอบความฝันและหัวใจหมอลำคว้าแชมป์หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทยไปครอง พร้อมกับเปิดเผยความรู้สึกบอกว่า อยากขอบคุณตัวเองที่สามารถทำความฝันในครั้งนี้ได้สำเร็จ และขอขอบคุณครอบครัวที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดรวมถึงแฟนคลับทุกคนที่ติดตามกันมาที่สำคัญขอบคุณเฮียหน่อยกรรมการทุกคนโค้ชบิวจิตรฉรีญา ที่ให้โอกาสได้ร่วมทีมร่วมถึงรายการหมอลำไอดอลซึ่งถือว่าเป็น เวทีประกวดทางโทรทัศน์เวทีแรกอุ๊ย ขนลุกพี่น้องครับผมและได้พิชิตความฝันของตัวเองได้สำเร็จเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมและกาบัดที่นี่นะฮะบิวจิตรฉรีญากาแสดงความยินดีได้เออในฐานะของโค้ชนะฮะแสดงความยินดีเด้อกับน้องทรายเออน้องตาโตเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมเอาทั้งโตเฮียนหน่อยทั้งโตรายการทั้งโตโค้ชบิวที่เป็นหัวหน้าทีมเพิ่นพี่น้องครับบัดที่นี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอานุ่มจิระเห็นคลิปนี้แล้วกะก็บอกเลยว่าแอบน้ำตาซึมน้ำตาคลอไปนำเพิ่นพี่น้องครับผมเอามาฟังไปพร้อมกันพี่น้องครับ ติดลิขสิทธิ์อีกบ่ล่ะนี่
ผมนี่
จะร้องไห้ด้วยอ่ะ คนรอบข้างที่คอยสนับสนุนก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง ขอบคุณทุกคนทุกคนจริงใจเออขอบคุณทุกคนจริงๆจากหัวใจครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิร้องไห้สิหายน้ำ <laughs> งงเจ้าของมาก อ้าวพี่น้องครับผมแสดงความยินดีกับแซมหมอลำไอดอลคนที่สองนะฮะอุ้ย น้องตาโตชิษณุพงศ์พี่น้องครับเรียนมาจากโรงเรียนศรีกันนวลเนาะอยู่จังหวัดขอนแก่นนะฮะแต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่นครพนมเออบัดที่นี่พี่น้องครับผมบุ้ยอันนี้ก็ต้อง อืมสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดพี่น้องครับผมตอนนี้นะฮะสำหรับผลงานเพลงที่บอกว่าเอ่อพอเป็นซีคนสุดท้ายของรายการหมอลำไอดอลแล้วมันว่าพี่น้องครับเพิ่นก็เซตเพลงให้คนละเพลงนะฮะและกับผลงานเพลงเพิ่นก็ต้องบอกเลยว่ามาแห้งอีหลีพี่น้องครับผมสำหรับเอิญขวัญนางพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยล่าสุดนะฮะสองแสนวิวติดอันดับสิบเก้ามาแรงขอบคุณทุกการสนับสนุนไปต่อกันที่สามแสนวิวเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมอุ้ย เอาให้มึงนะมึงจังหน่อยด้วยล่ะ อย่าติดลิขสิทธิ์ถอดสัวอยากให้มึงเจ้าได้เห็นบรรยากาศนี่นี่อีหลีท่าเต้นเดี๋ยวถ้าเกิดใครเจอโตเขาสิมาเต้นท่า ตั้งแต่เราไปกดวงโป่งล่างพี่น้องครับแล้วก็ฝ่อมองแล้วก็เห็นน้องมาอยู่เรื่อยๆเพราะว่าติดตามกันในโลกออนไลน์อยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่ เห็นแววอ่ะเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนทีมงานหลายๆคนแล้วก็คณะกรรมการรวมถึงบิวจิตรฉรีญาก็เห็นแววนั่นแหละพี่น้องครับว่าคนนี้ไปได้ไกลนะครับผมเอาแสดงความยินดีกับการเป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนที่สองของประเทศไทยรวมถึงผลงานเพลงเอิ้นขวัญนางก้าวเข้าสู่สามล้านวิวเร็วๆกันแล้วกันนะครับสำหรับน้องตาโตชิษณุพงศ์นะครับผมอยู่จังหวัดใดก่อน นครพนมบ่แม่นสกลนครนะ <laughs> หรือสกลหรือนครก็จำไปทั่วไปที่เหมือนพี่น้องครับผมแต่ว่าใดๆแล้วก็เป็นนักน้องจากโรงเรียนศรีกระนวลอยู่บ้านผมบ้านผมอยู่ไกลๆโรงเรียนหรือบ่ไกลปานใดพี่น้องครับผมเอาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระจิละเล่นจิละเล่ามา สิเว้าสู่ฟังฝากกดหัวใจก็ไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องจิระเล่นด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีครับ